เดี๋ยวว่าเพื่อนนะครับไปรอชมขบวน ธรรมดาที่261กันนะครับที่โค้งบ้านโป่งนะครับ นี่นะครับมีเจ้า L 9000 นะครับ จอดเชื่อมทางรถไฟอยู่นะครับที่ โค้งบ้านโป่งนะครับ L 9000 นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เอาเครื่องกั้นมากั้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ตอนนี้อยู่บริเวณ โค้งนะครับบ้านโป่งนะครับหน้าโรงเรียนสารสิทธิ์นะครับเดี๋ยวขบวนธรรมดาที่261นะครับ จะผ่านนะครับที่ โค้งบ้านโป่งแห่งนี้นะครับ ได้ข่าวว่า261นี่ ต้นทางธนบุรีนะครับไปทาง หัวหินนะครับ เนื่องจากสะพานพระราม6นะครับยัง ซ่อมบำรุงไม่เสร็จนะครับ ได้ยินเสียงหวีดของขบวน261แล้วนะ นี่นะครับต้นทางธนบุรีนะครับ ขบวน261วันนี้เป็น ขบวนหัวรถจักรนะครับของ Alsthom นะครับ ปกติจะเป็นดีเซลรางนะครับ ตอนนี้นะครับขบวน261นะครับต้นทางธนบุรีไปทาง หัวหินนะครับ Alsthom 4404นะครับ นี่นะครับธนบุรีหัวหินนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ สำหรับขบวน261นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ